น้องๆชาวไทยวันนี้พี่ก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับ ชื่อว่า F L U K V สองจุดนะครับ ช่องที่ผมบอกว่ามาช่วยติดตามอะครับ ย่อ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 
สวัสดีครับเราวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับคนดังครับ ผมคนดังผู้ติดตามหนึ่งพันแล้วครับดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ เปิดเลยนะครับ หน้า ผมครับผม รอด
กิวเรากระจายแน่นอน
นะครับ
เรากระจายแน่นอนครับทุกคน พูดจริง ผมแพ้โซนิกไม่ได้ทุกคนโซนิกระยะไกลเกิน อู้ผมโดนผมโดน เขาเหนือกว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
แล้วตอนนี้ผมเขาเลือกผมว่าผมว่า
เย้ทุกคนผมได้หนึ่งคิวแล้ว
ตอนนี้ผม
รู้เปล่าครับผมมาได้ไงเนี่ยทุกคนผมกดอีโมดอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆก็วางมาให้เลย
ผมไม่สามารถ ผม ผมเห็นมันบอกที่คุณนะครับแต่มันบอกแค่
โอ้ โอ้ทุกคนผมบล็อกแล้วนะ ผมไม่ร้องครับผมไม่ร้อง ปลาดาวกระจายชัวร์ไม่ได้ปลา
มาข้างหลังเนี่ย
โอ้ผมไม่ตายไม่ตายผมไม่ตุยครับทุกคนผมไม่ตุย ไม่โดนไม่โดน โดนปัก ผมไม่ไหวแล้วทุกคน อยากปวดขี้มาเลยปวดขี้ ปวดขี้
คอมโบคูณสอง
คอมโบใช่กันคอมโบ โดนโดนโดน ทำ ไม่โดน
โดนไหม โอ้ยไม่เกิด
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โดนนะ
คนมา กำลังใจให้ผมด้วย จำมั่วจังจังหวะนี้จำมั่ว ไม่ไหวแล้ว
โดดไม่ขึ้น
ตุยครับทุกคนตุยครับตุยแต่เรายังมันเหลืออีกตาเดียวครับทุกคน เราเหลือโอกาสครับ ช่วยกดใจกดเฮ้ยช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคราวนี้ ไม่ไหวแล้ว ผมต้องมาสู้กับช่อง ช่องฟุก วี สอง ครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้วคอมโบมันแตก ผมไม่ไหวแล้ว โอ้ยทุกคนเคาน์เตอร์ไม่ได้ เคาน์เตอร์ไม่ได้ทุกคน เรียบร้อยไม่ไม่ตุย ขอบคุณที่มาดูครับทุกคนเขาคนนี้เก่งมากๆเลย
กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ
กดติดตามให้ผมด้วยสาย